สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมฟอสซิลไตโลไบนั่นเองนะครับ หรือแอลราเทียคิงกินะครับ เป็นสัตว์ยุค ห้าร้อย ล้านปีก่อนนะครับ นี่คือฟอสซิลบนฐานหินขนาดตัวใหญ่นะครับ อ่า เราจะมาดูเนื้อหา มีวิดีโอสวยๆในคอมเมนต์ น้ำหนัก สาม ขีดกว่าๆเกือบ สี่ ขีด ขนาดรวมนะครับ ขนาดตัวมีวิดีโอในคอมเมนต์ อ่า ยุคดีโวเนียนเป็นยุคที่ สี่ ของมหายุคพาลีโอโซอิก ยุคนี้เริ่มนับตั้งแต่จุดสิ้นสุดของยุคไซลูเรียนเมื่อประมาณ สี่ร้อย กว่าล้านปีเห็นไหมครับ สิ้นสุดก่อนเริ่มยุคคาร์บอนิเฟอรัสประมาณ สามร้อย ล้านปี ราคา ห้าพันเก้าร้อย ค่าจัดส่ง ห้าสิบ อ่า เรามาดูกันนะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพได้เลยครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้ ว้าว ดูครับ ตัวเขาจะมีปล้องตรงกลาง ปล้องซ้าย ปล้องขวานะครับ ตัวนี้มีหางด้วยเนาะ อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนะครับ เดี๋ยว YouTube จะยาวเกิน อ่า ครบ สาม วิผมจะเลื่อน แคปภาพขยาย ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ เลื่อน อ่า เห็นไหมครับ แคปภาพขยาย แต่หางเขาเหมือนกุ้งนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในกลุ่ม Meteorite Classification จะเป็นกลุ่มที่มีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บายบาย แล้วพบกันนะครับ M E T E O R I T E Meteorite คืออุกกาบาต C L A S S I F I C A T I O N กดเข้าไปดูกลุ่มนี้ได้ครับ หรือจะเป็น Meteor Meteorite Museum Museum คือพิพิธภัณฑ์เนาะ M U S E U M ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม